วันนี้นะครับผมออกรถมาใหม่ครับ ตัวนี้เลยร้อนแรงที่สุด BYD Seal นะครับอ่ะมาดูกันตอนนี้ผมติดไปเกือบทั้งคันแล้วนะครับผมก็จะเหลือตรงหลังคาแก้วหลังคากระจกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วผมเข้าไปนั่งไม่เห็นแน่นอนนะครับ60 80มา นี่ครับมืดตึ๊บเลย เดี๋ยวผมจะผ่านไปที่บานหน้า 60% นะ นี่คือ 60% โคตรสว่างเลย ที่ตะวันตกขับรถหันหน้าเข้าหาแดดปุ๊บกระจกมันเป็นขาวๆขุ่นๆมองไม่ค่อยชัด นี่นะครับวิธีผ่านอ่ะดูรั้วเลยนะ ดูรั้วครับดูมันยกไหม เป็นไงครับเห็นไหม สุดยอดง่ายๆเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับผมออกรถมาใหม่ครับตัวนี้เลยร้อนแรงที่สุด BYD Seal นะครับคราวนี้มาดูเรื่องฟิล์มกรองแสงกันนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็บอกจะติดฟิล์มตัวไหนอะไรยังไงดีก็บอกตามตรงนะครับว่า BYD Seal เนี่ยเป็นรถที่มีหลังคากระจกเต็มบานเลยนะครับเหมือนพวก Tesla Model 3 Model Y เลยเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกติดฟิล์มกรองแสงเนี่ยเราต้องเลือกเกรดที่ลดความร้อนได้สูงๆอ่ะมาดูกันตอนนี้ผมติดไปเกือบทั้งคันแล้วนะครับผมก็จะเหลือตรงหลังคาแก้วหลังคากระจกนั่นเองนะครับตอนนี้ช่างนะครับกำลังเป่านะครับ เป่าให้ตัวฟิล์มเนี่ยโค้งตามกับตัวกระจกรถนะครับและเดี๋ยวพอเป่าโค้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะยกเข้าไปติดด้านในนะครับหลายๆคนก็จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ติดฟิล์มเนี่ยไม่ต้องติดกระจกก็ได้มั้งตรงหลังคากระจกเพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยเขาเคลือบมาให้แล้วจากโรงงานใช่ครับเขาเคลือบมาแล้วอยู่ที่คุณแล้วคุณอยากจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะครับแต่เท่าที่ผมลองขับมาเนี่ย หัวมันก็ยังอุ่นๆอยู่นะคือมันกันร้อนได้ในระดับหนึ่งอะแต่รู้สึกว่าแดดเมืองไทยเนี่ยเราอยากได้อะไรที่มันแบบมันโอเคกว่านี้เราก็ติดบางคนกังวลหรือรับได้ก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับอันนี้ผมติดนะครับตัวนี้ผมเลือกนะครับติดเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับเป็นตัวของ Legend นะครับผมจะติดค่าย Legend จุดเด่นของ Legend ก็คือมันเคลียร์ใสมากเวลากลางวันขับย้อนแสงออกแดดกระจกจะไม่เป็นฝ้าเป็นหมอกๆนะครับกลางคืนเจอไฟรถเปิดไฟสูงสวนมาใสกลิกนะครับไม่จ้าตาไฟตามถนนมันจะหุบครับมันจะไม่แบบฟุ้งกระจายนะครับตัวนี้ Legend และผมก็เลือกตัวท็อปของค่ายนะครับที่ไม่ใช่ตัวนิรภัยนะชื่อว่า Ceramic Shield Plus นะครับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะติดตามผมนะครับก็เลือก Legend รุ่น Ceramic Shield Plus นะครับโอเคเดี๋ยวเราปล่อยช่างทำงานกันแล้วเดี๋ยวไปดูกันหลังติดเสร็จแล้วเป็นยังไงทั้งกลางวันและกลางคืนป้าย และตอนนี้นะครับผมก็ติดฟิล์มกรองแสงกับเจ้า BYD Seal ของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าเราควรจะติดฟิล์มกรองแสงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้าง และมีหลักการในการเลือกฟิล์มกรองแสงสำหรับเจ้ารถรุ่นนี้อย่างไรนะครับ ตามไปฟังกัน สำหรับผมนะครับผมก็มี 5 ข้อนะครับที่จะมาให้คำแนะนำนะครับในการเลือกฟิล์มกรองแสงกับเจ้า BYD นะครับก็บอกเลยนะครับว่า 5 ข้อนี้ได้แก่อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะก็คือเรื่องของความเคลียร์ใสนะครับผมอย่างที่ 2 ก็คือการเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มให้เหมาะสมกับรถรุ่นนี้นะครับอย่างที่3นะครับฟิล์มนั้นรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือเปล่า อย่างเช่น Easy Pass GPS หรือสัญญาณซิมในรถนะครับ อย่างที่4นะครับเรื่องการปกป้องความร้อนหรือการป้องกันความร้อนว่ามันได้ในระดับเท่าไหร่ อย่างสุดท้ายนะคือเรื่องของการรับประกันคุณภาพของฟิล์มกรองแสง อย่างแรกนะครับคือเรื่องความเคลียร์ใสนะครับ ฟิล์มกรองแสงหลาย ๆ ค่ายนะครับ บางคนเนี่ยก็จะมองแค่ว่ามันสว่างเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันร้อนเท่าไหร่แค่นั้นนะครับแต่ลืมมองเรื่องความเคลียร์ใส บางคนนะครับติดฟิล์มมากันร้อนดีมากเลย แต่เวลาเจอแดดจัดๆเอ๊ะทำไมมันเป็นฝ้าเป็นหมอกนะครับ สังเกตไหมว่าเวลาเจอแดดจัดๆทางนี้ทิศตะวันตกขับรถหันหน้าเข้าหาแดดปุ๊บกระจกมันเป็นขาวๆขุ่นๆมองไม่ค่อยชัด แต่เวลาเข้าไปในร่มเอ้ยมันมองชัด อันนี้แหละครับคือความเคลียร์ใส Legend ตัวนี้นะครับรุ่นที่ผมติดเคลียร์ใสสุดๆ ออกแดดจัดหรือขับย้อนแสงไม่ขึ้นฝ้าไม่ขึ้นหมอกนะครับ และที่สำคัญเงาสะท้อนตรงคอนโซลน้อยมากๆ เวลาเราเอาของวางไว้หน้าคอนโซลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยสะท้อนขึ้นกระจกเท่าไหร่นะครับผมต่อมานะครับคือเรื่องเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะครับคันนี้นะครับก็จะเลือกคอนเซปต์มืดนอกสว่างในนะครับคือเลือกบานหน้านะครับเป็นเบอร์ 20 ที่เหลือรอบคันทั้งกระจกด้านบนนะครับเป็นเบอร์ 05 นะครับ20 คือเบอร์อะไรก็คือเบอร์ที่เราเรียกกันบ้านๆคือ 60% นั่นเองแต่ 60% ของแต่ละค่ายแสงส่องผ่านไม่เท่ากัน บางที่ก็ 10 12 15 20 ของผม 20 แสดงว่าของผมสว่างกว่าพวก 60% ที่เป็นเบอร์ 10 เบอร์ 12 แน่นอนถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นกลางคืนเนี่ยสบายหายห่วงเนี่ยมีภาพกลางคืนให้ดูด้วยนะครับ สว่างสุดๆนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราจะมารีวิวฟิล์มกรองแสงตอนกลางคืนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ให้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะเห็นมืดๆอย่างนี้นะครับนะนี่คือตอนกี่โมงดูนะครับ นี่กี่โมงทุ่มครึ่งนะครับ ท้องฟ้ามืดสนิทนะครับ มีไฟหน้ารถแค่นี้แล้วก็มีไฟทาง เรามาดูก่อนเลยนะครับอ่ะให้ดูผ่านฟิล์มที่ 80% ก่อนเลยนะครับ 80% นี่คือ 80% นะครับ นี่ผ่าน 80% นะ เห็นไหม 80% ก็มืดนิดนึงเดี๋ยวให้ดู อันนี้เพียวๆนะเดี๋ยวผมจะผ่านไปที่บานหน้า 60% นะ นี่คือ 60% โคตรสว่างเลย 60% นะสุดยอด นะ ดูสิ โอ้โห 60% เหมือนไม่ติดเลยกลางคืนเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะขับไม่ได้เดี๋ยวลองปิดไฟหน้าดูนะครับปิดไฟหน้าดู นี่คือปิดไฟหน้านะครับ มีแค่ไฟทางแค่นี้ แล้วนอกจากนี้นะครับด้านข้างนะครับนี่ ติด 80 รอบคันหรือเบอร์ 05 แต่เบอร์ 05 เนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าจริงๆไม่แนะนำนะเพราะรถรุ่นนี้กระจกเดิมๆเนี่ยมันอมเขียวมาหน่อยๆอยู่แล้วเพราะนั้นมันตัดแสงมาแล้วมันไม่เหมือนกับกระจกรถทั่วไปที่ขายในบ้านเรานะครับพวกนั้นเราซัด 80 เรายังมองเห็นแต่เนี้ยผมบอกเลยว่าซัด 80 ไปเนี่ยผมยังรู้สึกขับยากเลยนะครับในบานข้างบานหน้าไม่มีปัญหาแต่บานข้างเนี่ยผมว่าผมจะลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับให้เหลือสักเบอร์ 15 พอนะครับเบอร์ 15 บางคนก็เรียก 60 บางคนก็เรียก 70 นะบานหน้าผมจะเอา 20 ด้านข้างผมจะเอาเบอร์ 15 ตอนหลังทั้งหมดและรวมสนุปผมเอาเบอร์ 05 ดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรกลางคืนเนี่ยเวลาผมจะแซงอ่ะวันนั้นผมขับรถจากพระราม 2 กลับบ้านที่ราชบุรีผมจะแซงแล้วผมแบบมองเห็นไฟข้างๆทางเนี่ยรถที่มันสวนมามันมองเห็นไม่ชัดนะครับมันทึบกว่ารถคันอื่นๆนะครับนี่รถข้างในเนี่ยยังไม่ได้ติดฟิล์มแต่กระจกมันเขียวอ่อนๆอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นยิ่งติด 80 ไปมันมืดกว่าคันอื่นติด 80 อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าไม่เป็นไรผมเน้นขับกลางวันเป็นหลักแต่อยากได้ความเป็นส่วนตัวมองไม่เห็นแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วผมเข้าไปนั่งไม่เห็นแน่นอนนะครับ60 80นี่ครับมืดตึ๊บเลยกลางวันมันขับได้จริงนะครับสำหรับรุ่นนี้แต่เมื่อเวลาเราขับกลางคืนเรามองกระจกข้างไม่ค่อยชัดครับ ไม่แนะนำผมเองไม่แนะนำผมสายตาปกตินะแต่ผมยังไม่แนะนำเลยแต่ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นรถญี่ปุ่นทั่วไปหรือรถยุโรปติดได้กระจกมันไม่เขียวไอ้นี่มันกระจกเขียวนะครับไม่แนะนำให้ลดเปอร์เซ็นต์ลง1เบอร์นะครับเพราะนั้นตรงนี้ระวังไว้เลยนะครับส่วนซันรูฟนะครับหรือหลังคากระจกนะอันนี้แล้วแต่คนชอบเดิมเนี่ยมันตัดแสงมาอยู่แล้วนะครับในระดับหนึ่งแต่ว่ามันลดความร้อนได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเจอแดดประมาณ 35-36 องศาขึ้นผมว่ายังไงมันก็ยังร้อนนะครับเพราะนั้นเราต้องติดฟิล์มกรองแสงเพิ่มคราวนี้การที่เราจะเลือกติดฟิล์มกรองแสงเนี่ยเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเนี่ยไม่ได้บ่งบอกเรื่องความร้อนนะมันบ่งบอกเรื่องแสงส่องผ่านว่าชอบมืดหรือชอบสว่างถ้าเอากันร้อนดีๆต้องเลือกตัว top ของค่ายแต่เตรียมเงินไว้เยอะหน่อยเซรามิกแท้ๆเกรดดีๆเนี่ยมันขึ้นหลักหมื่นกว่า 20,000 กว่าอยู่แล้วพวกที่ราคาไม่ถึงหมื่นน่ะส่วนใหญ่เป็นพวก OEM จากจีนนะครับพวกนี้อยู่แค่แป๊บๆปีถัดไปผมว่าร้อนผมนะครับก็เลยเลือกเซรามิกตัวท็อปทั้งคันของ Legend แต่ผมเลือกบานหลังคาเนี่ยผมใส่เป็นเบอร์ 05 เพราะอะไรเพราะผมอยากให้คนที่นั่งข้างหลังนะครับเนี่ยเขารู้สึกว่าเวลามองข้างบนเนี่ยมันไม่มีแสงเข้ามาเยอะเพราะพระอาทิตย์บนหัวเนี่ยมันจะเห็นพอแสงเข้ามาเยอะเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นส่วนตัวแสงกระทบกลัวแบบผิวนู่นนี่นั่นดำหรือกลัวร้อนแต่จริงๆมันไม่ร้อนนะครับแต่แสงพอมันเข้าเยอะเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนั่นเองผมก็เลยซัดเบอร์มืดที่สุดไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับไปข้อต่อไปครับไป ข้อต่อมานะครับคือตัวฟิล์มเขาเนี่ย บางคนติดมาแล้ว Easy Pass ใช้ไม่ได้ ทั้งเข้าทางด่วน ทั้งเข้าหมู่บ้าน ตัวนี้ได้ฉลุยนะครับ นี่ผม test ให้ดูอยู่นะครับ อ่ะคราวนี้นะครับมาทดสอบกันนะครับว่า Easy Pass สแกนเข้าออกหมู่บ้าน มันจะทำงานไหมนะครับ ด้วยฟิล์มกรองแสงของ Legend นะครับ รุ่น Ceramic Shield Plus นะครับอ่ะมาดูกันนะครับนี่นะครับ Easy Pass อ่ะดูรั้วเลยนะ อ่ะดูรั้วครับดูมันยกไหม เอ๊ะ เป็นไงครับเห็นไหม สุดยอดง่ายๆเลยนะครับ เพราะนั้นนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าใช้ฟิล์มของ Legend รุ่น Ceramic Shield Plus นะครับหรือรุ่นตัวที่ต่ำกว่านะครับไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะไม่เปิดให้นะเพราะว่าผมเห็นหลายคนไปติดมาเซรามิกแท้บ้างอะไรบ้างหลาย ๆ ค่าย Easy Pass ไม่ทำงาน Easy Pass บนทางด่วนไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ Legend ไม่เป็นนะครับ100% แค่ขับผ่านปุ๊บประตูเปิดปั๊บเลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆ ไม่มีโลหะผสมนะครับ บางยี่ห้อนะครับแกร้อนดี แต่ติดปัญหาเรื่องนี้ก็ทำให้การใช้งานเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเอง เพราะอย่าลืมตัวรถเขามีซิมนะครับ เป็น eSIM เวลาเราจะใช้มือถือเนี่ยนะครับในการปลดล็อกรถหรือดูค่าสถานะต่างๆเนี่ยมันจะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตข้างนอก เพราะฉะนั้นถ้าฟิล์มที่มันรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะทำให้พวกนี้สื่อสารได้ช้าลงไม่ไวนั่นเองนะครับนะคราวนี้นะครับผมก็ไม่ได้แบบใช้ Easy Pass ทางด่วนบ่อยหรอก แต่หมู่บ้านผมเนี่ยที่อยู่เนี่ยมันต้องใช้ Easy Pass และกระจกบานหน้าเนี่ยมันค่อนข้าง slope มาอย่างนี้เยอะใช่ไหมครับมันไม่ได้ตั้งฉากนี้มัน slope เยอะ เพราะฉะนั้น Easy Pass เนี่ยถ้าผ่านยากเนี่ยสุดท้ายคุณก็ต้องเปิดกระจกแล้วเอา Easy Pass ไปแหย่ข้างนอก หรือบางคน ก็มากกว่านะครับเอาตัว Easy Pass เนี่ยตัวเข้าหมู่บ้านนะครับ ไปทำไงรู้ป่ะนี่ไปแปะตรงนี้ ไปแปะตรงนี้นะครับไอตัวกล่องเนี่ยกล่องสีดำเพราะตรงนี้มันไม่มีฟิล์มไงไปแปะตรงนี้แทนแต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็ได้ แต่เราเข้าหมู่บ้านอ่ะแล้วแปะตรงนี้แต่สัญญาณตัวรับสัญญาณมันอยู่ด้านนี้ สุดท้ายก็แปะตรงนี้ใช้ได้แค่บนทางด่วน เข้าหมู่บ้านใช้ไม่ได้นะครับ แต่นี้ของผมได้หมดนะครับ ตัวนี้นะ Ceramic Shield Plus ตัวท็อปค่าย Legend ต่อมานะครับในเรื่องกันความร้อนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าฟิล์มกรองแสงของเรานะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับที่เป็นแบรนด์ Legend นะครับ แต่ผมเลือกที่จะติดตัวท็อปสุดรุ่น Ceramic Shield Plus นะครับ เพราะผมต้องการป้องกันความร้อนดีที่สุด เพราะอะไรป่ะ โห มันเหมือนเทสลา หลังคากระจกอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นเอาตัวแค่กลางๆรองๆเนี่ย ช่วงเมษายังไงเราก็ร้อน ผมก็เลยเอาตัวดีที่สุดติดไปเลยนะครับ แต่ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าบางคนงบไม่ถึงติดตัวรองท็อปก็ได้ ก็ดีพอสมควร แต่เราค่อยอัปเกรดบางบาน บานที่จะร้อนจัดๆ แค่บางบานนะครับ ก็ save เงินได้เยอะพอสมควรนะ อันนี้ผมก็แนะนำคราวนี้การเลือกฟิล์มกรองแสงที่ลดความร้อนสูงๆดูจากอะไร ดูจากตัวเลขในใบโบชัวได้ไหม ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะครับ ว่ามันจะเสถียรระยะยาวไหมอะไรไหม ผมบอกเลยว่า ราคาที่เราติดฟิล์มนี่แหละคือตัวบ่งบอกเรื่องการกันความร้อนที่ดีที่สุด ราคาจะเป็นตัวคัดกรองคุณภาพฟิล์มครับ ฟิล์มไม่ถึงหมื่นกันร้อนได้เท่านี้ ฟิล์มหมื่นกลางๆ กันร้อนได้เท่านี้ ฟิล์ม 20,000 กว่า 30,000 กว่า กันร้อนได้ระดีระดับนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าอยากได้กันร้อนสูงๆ เตรียมเงินไว้เยอะหน่อยนะครับ ไม่ถึงหมื่นติดกันร้อนได้ไหมได้ประเดี๋ยวประดาวนะครับ อาจจะดีแค่ปีแรกๆ พวกนี้เป็นฟิล์ม OEM จากจีนผมเคยใช้มาแล้ว ปีแรกดีมาก ปีถัดไปทำไมมันเหมือนไม่ได้ติดเลยแค่มืดอย่างนี้ก็โดนมาแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับคือการรับประกันฟิล์มนะครับ การรับประกันฟิล์มเนี่ยก็ตัวนี้นะครับค่าย Legend นะครับรับประกันให้ถึง 8 ปีเต็มทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Top Ceramic Shield Plus หรือจะเป็นรุ่น Ceramic EXP หรือรุ่นต่ำกว่านี้ หรือรุ่นสูงกว่านี้ รับประกัน 8 ปี 8 ปีรับประกันอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับฟิล์มเด้งอ้านะครับ ตามขอบเด้งอ้านะครับ รับประกันให้ฟรี เนื้อฟิล์มกาวเสื่อมย่นเบลอมองไม่เห็น หรือกระจกบานหลังขึ้นฟองๆยังไม่หมดประกันเคลมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งค่าแรงและก็ค่าของนะครับ ดูด้วยนะครับว่าแต่ละที่ประกันให้เท่าไหร่ แล้วเวลามันมีปัญหาเคลียร์ง่ายหรือเคลียร์ยากของเรามาเลยครับ มีปัญหาถ่ายรูปส่งมานะครับ ถ้าอยู่ในเงื่อนไขนะครับว่ามันเสื่อมจากคุณภาพฟิล์ม ไม่ได้เกิดจากการนำไปใช้งาน และไปโดนนู่นนี่นั่นฉีกขาดฟิล์มเป็นรอยนะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสามารถเคลมได้ง่าย ๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครใช้ BYD Seal อยู่หรือว่าใช้รุ่นอื่นอยู่แต่อยากติดฟิล์มกรองแสง Legend นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ส่วนกลางของ Legend นะครับ ตามไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ Legend เรามีตัวแทนนะครับ เกือบทั่วไทยนะครับ แต่ถ้าใครอยู่โซนจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีหัวหินนะครับ ก็แวะมาติดกับผมได้เลยนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ